กราบสบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวแขกเลยเนาะ มื้อนี้ยามค่ำบ่าวแขกลงมาท่ง ลงมาเลาะท่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกอยู่แต่เช้าน่ะเนาะ มื้อนี้ก็มืดครึ้มมืดฝนอยู่ ลงมาเลาะเบิ่งท่ง ว่ามีน้ำมีในส่ำใดข้าวในนาน่ะเนาะ ตกบ่ได้แฮงดอกพี่น้อง ข้าวบ่าวดวงน่ะออกแล้ว สิพอเกี่ยวแล้วนี่ ข้าวนาหว่าน บ่าวแขกยังบ่ได้ออก ข้าวกลาง ลงมาก็ได้พี่น้อง บ่ได้ลงมามือเปล่า ถือคุลงมาสิมาหาเลาะเก็บกะปูนานำเนาะ เพราะว่ามันหลายในนานี่ สิเมือต้มให้หมูกิน ได้หลายๆ ในนานี่นะ กะปูนะ หมูน่ะมัก ต้มมื้อเช้านี่ก็บักหลายหนึ่ง ก็บ่ยัง น้ำก็บ่ค่อยมีดอกในนา เพราะว่าบ่ได้ตกแต่เฮิงแล้วเนาะ ตกก็บ่ค่อนข้างสิบ่แฮง ลงมาเลาะเบิ่งข้าว อันนี้เป็นนาของบ่าวแขกเนาะ ใส่ข้าวปลาค่อกลาง เพิ่งสิท้อง ก็บ่ทันได้ท้องเนาะ เขาก็สวย ของเขาผู้อื่นนะ เขาใส่ข้าวดอนออกแล้ว กะปูก็บ่ลงมาหาอีหลีคือบ่เห็น บ่ลงมาหาตัดหญ้าอิหยังคือเห็นอยู่ ลงมาตัดหญ้าให้งัวก็คือว่าเห็นหลาย เป็นเงาๆ ดำๆ อยู่ บ่แม่นบ่ เด้ๆ เห็นแล้ว มันกำจัดข้าว เราก็จะกำจัดมัน ข้าวก็บ่งามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยสอบเดียวเบิดท่งเบิดนาน่ะ บ่มีเงินซื้อปุ๋ยก็ว่าแม่น แพงก็ว่าแม่น ไฮ่นี่ก็เบิ่งได้เจ็ดจังปางอยู่ พญากะปูกิน สารเท่าใดก็บ่ยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่ากะปูเนาะ แต่เก่าคู่ปีก็บ่เคยใส่ ผู้ใดมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้า บ่ นี่ข้าวนะ
จ้า
ยังเป็นแท้
อ้าว ส่ำนี้ก็ว่าเป็นแล้วบัด ฮะ
ของเราก็ยังว่า
ฮะ
ฝนตกคู่มื้อก็มีได้น้ำก็ยังเชื่อเข้างั้น
จัก ฉันก็บ่ฮู้
เราเชื่อหนานะ
เธอมาอะไร คนสวย
มาเล่นจ้า
อ๋อ มาเก็บกะปูนำฉันบ่
มันคือจะว่าข้าวเจ้าของบ่นี่นะ
จ้า
แต่ว่าโหหลานคือเจ้าของแท้เดินเกินเฮ็ดเกินเฮิน
เดี๋ยวก็หาซื้อยาปลูกผมมา ป้าพี่น้องสิพานางตุ้ยไปหาเก็บกะปูนำนางมา ไปเลาะเบิ่งข้าวเลย นี่เพิ่นบ่เคยเห็นนะบ่าวแขก
กะปู
มา มาคราวเดียว
มันลงตอนลงลีเนี่ย เทื่อละสามกระสอบอะ เพิ่นว่ามาหางมอะ เทื่อละโตงวยเงย
บ่ มื้อเช้าฉันก็ได้คู่หนึ่ง ฉันเอามาต้มให้หมู่ เดี๋ยวนี้บ่าว นาบ่าวแขกนี่เฮ้ย มา มา
ว้า คือกันกับว่าน้องตุ้ยที่เสียหายกันพยางรัดมือด้วยนะฮะแม่
เออ ฉันก็บ่ได้ฮ้ายหรอก ฉันสิฮ้ายเธออีหยัง <laughs>
คิดว่าสองพ่อแม่หายกันแล้วก็ย่างลัดไปหาแม่น่ะเด้ หน้าไกลเฮือน
อ๋อ พัดแต่แต่งงานยังบ่เคยว่าแนวนั้นนะจ๊ะเจ๊
ก็เดี๋ยวว่าหายกันแล้วก็ย่างลัดเมือหาแม่
ข้าวฉันสวยบัดนี้นะ
สวยเหมือนเจ้าของค่ะ โหก็ลานเดินก็เดิน
<laughs> ดำนาบ่ได้ดำที่เด้อพี่น้อง
เข้ากันถือคือว่านาขี้มูเนาะ นาตึด
นาอิหยังปานหัวล้านก็ยังสิว่านา
ดำนากะที่กะที่ นาเข้ากันนาหญ้ากันไม่ได้จักดี้ กระสอบกระลายจะเอามาทิ่ม
เอาลงมาตัดหญ้าแล้วมันใส่บ่เบิดทั้งเองนี่แหละ
เรียกว่าเป็นก็ได้
อันนี้เป็นนะ เพราะเราว่าคือหัวล้านเพิ่นยังสิมาทวงว่าเขาเป็นอีกแหละ
อ้าว มันเป็นแต่ว่ามันเดินเหมือนกับปูกัดนะ คือหัวล้านเจ้าของ บ่
อันนี้หมดย่างหากระปูนะ
ไปฮอดเซอร์
ฮะ
ไปฮอดเซอร์หนานั้น
เด้นี่แถวท่านนี่แม่นหมด นี่นี่นี่เวิ้งพายท่านนี่นี่
คือพอจังว่าได้ให้ข้าวปีละ 21 โตน
<laughs> เอาปลายมันเด้อพี่น้อง 21 นะ
นี่ก็เลยจะได้หนาลายกันด้วย
แถวนี้บ่แม่นดอก อันนี้นาของเขาเมียลุงไพ
ก็พอจะว่ามันยำมันยำมอย
เว้าไป
ได้ไปจังว่าเครือกระดอกมันหมาถางแล้วนี่นี่
เออ นะ เธอคือบ่ลัดมาล่ะสะ
พอไปอันสั้นหูว่าเหินล่างนี่ซึ่งเหินเธอสลัดมา
อ๋อ รู้จักทางลัดอยู่บ่
โอ้โห นี่ได้แต่มาส่งหินอยู่ได้นี่
เอาหน้าไผเธอมาส่งนะ
เอ้า นี่นี่นะ ในเฮือนเขาน้องใหญ่ๆ ในทุ่งนาน่ะ
เออ เฮือนเขาเสียกระตุ้นนะบ่
เออ แล้วของไผนี่
หากระปูขึ้นย่างไปเด้งๆ อันนี้ข้างเองแล้วนี่ลงไปนี่ ไปเบิ่งให้มันสุดก่อนยังน้อยหนึง
คือในหน้าลายไต่กระดอมุ่นมั่งทั้งมรดกจนสะพ่อจังหัวล้าน
<laughs>
เฮ็ดหน้าบ่ไหวจนนั่งหัวเถิก
เฮ็ดนาปีนี้ก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่หมองมาแล้วนะ
เด้ค่ะ หน้าบ้านขึ้นไปนะ ให้ป้าให้บ้าดวงเฮ็ด แล้วก็หัวอ้อม แล้วก็บ่อนเลี้ยงงัว
นี่เด้จ้ะ
ฮะ อ๋อ ขี่ม้า
จะอ่อนได้แค่นี้ก็เอ็ดหนาว่านเนาะ เขาก็มีมือเลย
อ้าว พะอยาก อันนั้นก็เฮ็ดหน้าว่านก็ได้ เธอก็คือบ่ว่าน
เข้าเปิ้นเนี่ย
เขาพอข้อกลางมันมีแต่อย่างเดียว
หมานทำข้าว 11 กำลัง
ข้าว 11
อ๋อ เขาคือเราพูดเป็นหญ้าอยู่นะ
ใส ใส
แดงๆ นะ
อันนั้นเขาบ่ได้ดำนาเหือจ้า
มันชุดอยู่พวกเธอนะ
เออ เดี๋ยวๆ ต่อกันกับเขานั่นแหละ เขานาเหือเขาแล้วก็
เธอบ่หอดปลาพวก
บ่ นี่เขตนาให้ใหญ่เด้ ไปนี่ก็เป็นทั้งแม่ ทั้งเขาน้องคำขึ้นไปนะ
ใหญ่ก็ได้
เด้นี่ไปเบิ่งก่อนไป เออ เก็บเอาให้แน่กะปูนะ
โอ้ย กำลังโคตรโคตรกะปูแม่ไข่ก็เอา
<laughs>
ออกลูกออกเต้าอยู่ตรงนั้น
แห้งก็เอาแล้วเนาะ แม่ว่าจะมัน
ออกลูกออกเต้าก็สิเอาไปให้หมู่
นางมารเด้อ เก็บกะปูกะ
เก็บให้เข้าได้ทุกคนจะได้ให้เข้าปีเลยค่ะ อุดโซน
โอ้ย อย่ามาว้าว เข้าเธอน่ะ แถวแคมเฮือนให้กะงาม
ป่าก็ไล่เขาป่าเยอะดิ
<laughs> เอาลงไปเก็บไว้ไว้ป่ากะคันอยากได้
ไม่อึดยากนะ ลงเอาละแม่
เออ ฉันสิลงเก็บก่อน อันนี้ก็นาบ่าวแขกนี่ล่ะ คือหัวล้านนี่ สามเบิดตั้ง 40 50 ก็กินคือเก่าเขานะ อุ้ย กะปูนี่แหละ
แม่น แต่กะปูกินมีปานนี้ต้องมันเตยนี่นะ
บ่เลยเฮ้ย กะปู สามใส่บ่ได้บ่ย่าง สามใส่บ่ได้
ขยะขามันก็มีอยู่ แต่ว่ากะปูกินก็เอามา
บ่ ฉันแต่เก่ากูปีฉันก็บ่ได้เคยขาอันเด้ตุ้ย มันก็บ่ได้หลายปานนี้ ปีนี้น่ะพ้นดีแต่หัวปีเลย มันกะปูหลาย
แม่น่ะก็เข้าก้นขายโลละ 20 บาท จุดที่ตายได้ก็สิออก ก็บอกเขามาก้นออกเพราะในหน้าบ่ได้อึดแต่อยาก
โอ้ย คันฉันก็สิหมุนมันเลยเนาะ
เขาก็ถม
เขาบ่ได้ถม
เขาหาก้นเอาตามตะพุอันนี้กลางมากก็เลย
ชมวิวยามค่ำพี่น้องจ้า แต่ว่าเจ๊ตุ้ยกับพาอยากเมืออยู่ ก็สิพาเพิ่นไปละคราวหนึ่งก็สิเมือ เพิ่นอยากเบิ่งนะ พี่น้องเอ้ย เลาะเก็บกะปูก็ขึ้นมาสิสุดแล้ว เจ๊ตุ้ยละอยากพาเมือมันมืดแล้วพี่น้อง ก็เลยขึ้นมา
บ่ มื้อเช้านี้นะ
เพิ่นมาเอาหัวอาหารนะ ฮะ
ฝนตกตั้งแต่ฟ้าเปลี่ยนบ่เช้านี้นะ
ฝนตกนะเสพอยิๆ อยู่บ้านเธอแฮงบ่
จ้า บ้านแหงบ้านคอย แต่ว่าสั้นนอนเข้าทั้งกลางคืนลง 3 โมงนี่ แล้วคือว่า
เธอไปไสมา
แล้วคือว่าอย่าอืบไอ้พวกนี้นั่น
งัวจก
ตายจกก็อยากว่าเข้าอยู่ผู้จกกินขี้โบ้นี่ เพราะมันกินเพราะมันจังตุ้ย
มันอยากหม่นออกหั่นเด้
อันนั้น ฉันบ่ได้ไปไสมื้อวาน ฉันว่าสิจกเต่าแล้วบ่ได้จก
นี่เฮ้ย คันเธอบ่อยากขายยากนะป้า มาไปออกทางนี้นี่ นี่นะ มันหลายประตูเนี่ย ฉันตัดหญ้าขึ้นมาแล้วฉันอัด
จะไต่อะ ปลดออกอันหนึ่งก็รอดเอา
เอาปลดออกซะ โอ้ย ปลดออกเอารอด
ฉันอันนั้น มื้อวานฉันว่าจกเต่าแล้วบ่ได้จก ฉันว่าฝนตกแล้วฉันบ่อยากจกออกไปแล้วมันลุแล้วฉันไปควัดขี้ดินเต่ามื้อวานจนเจ็บเบิดซี้นเบิดหนังเจ็บไปเบิดแล้วฉันนอนมื้อนี้เบิดมื้อ
อ๋อ แล้วจักสอบ
ได้จักสอบ ได้สอบปูน ได้จักสอบ ได้ 20 กว่าสอบบ่
ป๊าด เธอขนาดมันลุยังได้ 20 กว่ากระสอบบ่เฮ้ย เธอคือใส่กระสอบปูน เธอย่านบ่ได้หลายบ่จึงใส่กระสอบปูน
บ่ เองน่ะบ่มีกระสอบ เพราะว่าเขาเฮ็ดเฮือนในใส่แล้วไปหาเราเก็บเอากระสอบปูนเขา เพราะว่าคันกระสอบในอื่นก็ได้ซื้อ เองบ่มีเงิน เองไปหาเรา
เธอทำไมไปบอก บ่บอกฉัน ฉันมีกระเป๋าตั้งเยอะตั้งแยะ
ฉันบ่ฮู้ คันเธอว่ากระเป๋าให้ฉัน ฉันก็แจกอยู่ดอก คันจกเทื่อละ 20 ฉันแจกเทื่อละ 10
แนวนั้นบ่
ห้ากระสอบ
ตายแล้วพี่น้อง เมือสิเอากระสอบให้ มันจะสิบ่อึดถ่านดัง โอ้ย ก็ขังกินเฟือง แล้วก็มันก็ออกมาเล็มกิน แล้วก็ตัดหญ้าขึ้นมาให้มันกินนำนี่ แล้วก็ไปเลี้ยงอยู่ทางนอกพู้น นี่ย่างไปคันนี่ มันจังบ่เปื้อนขี้ตม ทางนั้นงัวย่างแล้วมันอันนะ มันเที่ยวแล้วมันเป็นขี้ตมไปพี่
บ่ เขาสิด่าแซ่บเบิดแล้ว
มี
บ่ งัวในนอกนะคือบ่เอาเข้าใส่มันเลาะห้องอยู่ หมู่เขามารับโทรศัพท์
อ๋อ เจ้าแม่นางนอนจะมาเก็บบัว แต่ไม่รู้ว่าจะมีบัวหรือเปล่า
ไม่ได้เก็บมากินเฉย
ๆ มาฮอดหนองบัวแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว เจ้าแม่กับพ้าวอยู่
นั่นเบิ่งได้ปลานั่น
ใช่เฮ้ย
ปลามันมีเอ็ดจัง
ฉันปล่อยเบิด 1,000 แต่ฉันบ่ได้ขังเฮ้ย
ปลาเค็งก็อีลอย
ปลาปล่อย บ่แม่น
ไม่ได้ว่าใจเย็น
บ่แม่นปลาเลี้ยง
ไม่ได้ว่าใจเย็นใจหุ้มแท้ บ่เฮ็ดตั้งเอาปลา ปลาบ่อยากสแต็ก
อยากอยู่แฮ เห็นเขาใส่แล้วเขาบ่ได้แล้วก็เลยบ่ใส่
โย น้ำไหลอยู่กูพื้นขี้ดินไปเฮ็ดซ่อนไปคุณพี่ เพียงหน้าผากพี่บ้องให้น้ำผ่าน มันไหลลอดพื้น
พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกหน่อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
สบายดีจ้า
มา